สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ สำหรับวันนี้เป็นเมนูขนมหวาน ข้าวเหนียวดำเปียกน้ำกะทิ ตัวข้าวเหนียวดำก็จะมีความนุ่มหนึบหอมหวาน น้ำกะทิมีรสชาติมันๆเค็มๆ ทานรวมกันทุกอย่างอร่อยเข้ากันมากๆเลยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมแช่ข้าวก่อนนะคะ ใช้ข้าวเหนียวดำอยู่ที่ สองร้อย กรัม ข้าวเหนียวขาว หนึ่งร้อย กรัม ใช้ข้าวสองอย่างผสมกันเพื่อให้ข้าวของเราสีสวยไม่เข้มจนเกินไป หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นข้าวเหนียวดำอย่างเดียวก็ได้นะคะ จากนั้นนำมาแช่น้ำไว้เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ต่อไปก็จะตักแป้งเท้ายายม่อมลงไป สอง ช้อนโต๊ะ จะใช้เป็นแป้งมันสำปะหลังแทนก็ได้นะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำสะอาดลงไป ห้า ช้อนโต๊ะเพื่อละลายแป้งค่ะ ค่ะ สำหรับข้าวเหนียวดำของเราก็แช่ครบเวลาแล้ว เราก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยหลายๆน้ำนะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็นำมาเทใส่ในกระทะที่เราเตรียมไว้ค่ะ ต่อไปก็จะใส่น้ำสะอาดลงไป หนึ่ง ลิตรนะคะ ต่อไปก็ใส่ใบเตยมัดลงไปนะคะ เพื่อให้ข้าวของเรามีกลิ่นหอม จากนั้นเราก็จะจุดแก๊สขึ้นมาใช้ไฟกลางในการเคี่ยวค่ะ ระหว่างที่เราเคี่ยวนะคะ เราก็หมั่นคนหม้อตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ข้าวไหม้ก้นหม้อค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวมาเรื่อยๆนะคะ ข้าวของเราก็สุกได้ที่แล้ว น้ำก็เริ่มงวดลงแล้วนะคะ จากนั้นเราสามารถตักใบเตยออกได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลมะพร้าว ห้าสิบ กรัม สำหรับความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ พอเราใส่น้ำตาลลงไปหมดแล้วเราก็เคี่ยวต่อเพื่อให้น้ำตาลของเราละลายดีค่ะ สำหรับน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ สุดท้ายเลยเราก็จะใส่น้ำแป้งที่ละลายกับน้ำลงไปค่ะ เวลาใส่ลงไปจะทยอยใส่ลงไปแล้วก็คนดูค่ะ สำหรับการใส่น้ำแป้งลงไปนะคะ เพื่อให้ข้าวของเรามีความเหนียวข้น ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบจะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ พอเหนียวข้นได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วเราก็ไม่ต้องใส่เพิ่มนะคะ แล้วก็กวนต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้แป้งและข้าวของเราสุกดี ค่ะสำหรับข้าวแล้วก็แป้งของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้เย็นสนิทได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเตรียมในส่วนของกะทิที่จะนำไปราดนะคะ วันนี้ใช้กะทิกล่องอยู่ที่ สามร้อยมิลลิลิตร เกลือป่นครึ่งช้อนชา ใบเตยมัดสามใบนะคะ จากนั้นเราจะจุดแก๊สขึ้นมาใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยว สำหรับการเคี่ยวกะทินะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวไปเรื่อยๆ เพื่อให้กะทิของเราสุกหรือมีไอร้อนขึ้นมา ห้ามใช้ไฟแรง ห้ามให้กะทิเดือด ถ้ากะทิเดือดจะทำให้หน้ากะทิของเราไม่สวยนะคะ ค่ะสำหรับกะทิของเราเริ่มมีไอร้อนขึ้นมาใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นก็ปิดแก๊สยกออกได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการจัดเสิร์ฟค่ะ ตักข้าวเหนียวดำเปียกใส่ลงไปในถ้วยนะคะ หลังจากที่ข้าวเหนียวดำเปียกของเราเย็นก็จะมีความเหนียวข้นจับกันเป็นก้อนประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะราดลงไปด้วยน้ำกะทิให้ฉ่ำๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีทำข้าวเหนียวดำเปียกน้ำกะทิ ตัวข้าวก็จะมีความนุ่มหอมหวาน กะทิมีรสชาติมันๆเค็มๆ ทานรวมกันทุกอย่างอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญคือทำง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ รับรองเลยว่าสูตรนี้เด็ดอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ